ผมหายไปไหนมานานนะครับ โทรศัพท์พังมากกว่า ห้า เครื่อง คือ คือก็คือมันทั้งตกทั้งแตก ทั้งตกทั้งแตก แล้วก็ทั้ง บี เอ็ม เอส ช็อตนะครับ ตัวนี้ช็อต ส่วนตัวนี้ก็แตกนะครับ อ่า ตัวนี้แตก ส่วนพวกนี้ก็เดี๋ยวอันนี้เอากลับมาฟาร์มเกมเอาหาตังค์นะครับ ก็ต้องมาเดิน quest ตัวพวกนี้ แล้วก็เสร็จก็มาตัวพวกนี้ แล้วก็มาตัวพวกนี้ ซึ่งทำไมมันถึงหายไปนานขนาดนี้ ก็เพราะว่าอย่างนี้นะครับ ตอนแรกผมก็เอามาขุดบิตคอยน์นะครับ ขุดบิตคอยน์แต่ว่าพอโปรเจกต์เกมมันมาแล้วเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวจะเอามาทำทำเป็นเกมดีกว่า ก็เลยเดี๋ยวจะซื้อจอมาเพิ่ม เดี๋ยวจะพาซ่อมจออีกรอบหนึ่งนะครับ ก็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 เรื่องของการซ่อมเนี่ยจะมาเยอะนะครับในในช่วงอาทิตย์หน้า แต่ว่า อันนี้มาตอบคำถามว่าทำไมถึงหายไปนะครับ หายไปนานเลยนะ เออ ก็คือหายไปทั้งเป็นเดือนเลยนะครับ ก็ ก็ก็คืออย่างนี้นะครับ จริงๆการการเดิน quest เกมอะไรอย่างเงี้ยทำทำทำ season เกมเนี่ยมันทำนานมากนะครับ ก็คือทำนานจริงๆนะฮะในมือถือจะต้องมาพังอีกก็ต้องก็ต้องใช้มือถือที่กากที่สุดนะครับ ตอนนี้กำลังบันทึกอยู่เนี่ยเป็นมือถือที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวช่วง เดี๋ยวช่วงเดือนหน้า เดี๋ยวหาเงินจากเกมนะครับ หาเงินจากเกมแล้วก็บิตคอยน์ได้ซะก่อนนะเดี๋ยวผมจะเอาไปซื้อจอกับมือถือใหม่เนาะเดี๋ยวเราจะได้เจอกันในเกม แล้วก็เดี๋ยวสอนซ่อมไอ้ปุ่มเปิดปิดเครื่องมันมันไม่ยากหรอกนะครับ ถ้าเกิดว่าจะลองทำนะทำได้ไหมก็แถวทำได้นะครับ ใครที่ ใครที่ถามไว้วันนั้นนะว่ามันทำได้ไหมแล้วมันอันตรายหรือเปล่านะครับ การต่อตรงปุ่มเปิดปิดเนี่ยมันไม่ยากแล้วก็ไม่อันตรายนะครับ ไม่ช็อตด้วย เราก็แค่ลองเอา จี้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 มันเดี๋ยวมันก็ติดนะครับอ่าเราก็จำไว้ว่าตรงไหนมันจี้แล้วมันติดนะครับ ก็นี่แหละครับ ทำไมถึงไม่ได้ลงคลิปนะครับ อืม